ช่วงนี้มีความรู้สึกอึดอัดน้ำหนักขึ้นนิดหน่อยค่ะ หน้าท้องมันออก ก็ต้องพยายามลด นี่แหละค่ะ ป้าน้องก็จัดสลัด แต่ยังไม่ได้ทำสลัดน้ำใสไว้นะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำสลัดเยอะนะคะ ก็จะมีผักกระสังเก็บจากต้นนะคะ ดอกอัญชัน แล้วก็ผักกาดน้ำเขียวกับแดง แล้วมีใบจินจูฉ่ายค่ะ แล้วต้นลูกหม่อน แล้วมีพุทราแดง มีดอกฟักทองด้วยนะคะ แล้วก็มีผักชีใบเลื่อย ป้าน้องใช้กลีบกุหลาบสีแดงสีชมพูด้วยค่ะ ที่ต้นอันนี้กุหลาบมอญนะคะ เราไม่ได้ฉีดยาค่ะ กินได้ค่ะ นะคะ กินแบบนักโภชนาการนะคะ พอน้ำหนักเริ่มขึ้นหรือหน้าท้องออกรีบเลยค่ะ แกงส้ม พวกสลัดน้ำใสหรือยำต่างๆที่ผักเยอะๆนะคะ ไม่ใส่ไขมันนะคะ สักอาทิตย์หนึ่งก็ลงค่ะ อย่าให้มันขึ้นนะคะ ขึ้นแล้วจะลงยากมากค่ะ นี่แหละ ถ้าเผื่อเรารู้หลักของโภชนาการป้าน้องกำลังรวบรวมเดี๋ยวจะให้เขาพิมพ์นะคะ คุณได้ไปคุณจะรู้เลยว่ากินอะไร เนี่ยหนึ่งส่วนเนี่ยเลยอย่างข้าวเนี่ย เออครึ่งถ้วย หกสิบห้ากรัมเนี่ย ได้คาร์โบไฮเดรตโปรตีน fat เท่าไหร่ จะรู้นะคะ สนใจอยากรู้ ถามได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามป้าน้องนะคะ อันนี้ไข่ต้มก็ต้มแบบจับเวลาค่ะ พอใส่ลงไป น้ำเป็นก้นหม้อ ใส่เกลือใส่ไข่ลงไปเลย น้ำก้นหม้อปุดขึ้นมาจับเวลาเลยค่ะ อันนี้เก้านาทีค่ะ เก้านาทีนี่หมายถึงว่าพอพอได้เก้านาทีปั๊บตักใส่น้ำเย็นแช่ แช่น้ำเย็นไว้นะคะ ถ้าเผื่อคุณไม่ได้แช่น้ำเย็นเขาก็จะสุกมากกว่านี้ค่ะ คุณจะเอาแปดนาทีก็ได้เก้านาทีก็ได้สิบก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเผื่อสลัดเนี่ยก็ไม่เกินสิบ ถ้าเผื่อเกินไปมันก็จะย่อยยาก แล้วโดยเฉพาะที่ขอบขอบไข่ขาวเนี่ย เป็นสีเขียวๆเนี่ย มันกำมะถันมันออกมามันย่อยยากนะคะ คุณค่าทางอาหารก็จะลดลงค่ะ